ซื้อหน้าทงนี่มันบ่มีมันทางมาแต่กินเป็นค่ำมันบ่ล่ะผู้ใดมาเหยียบมันสินวมเนียมนวมเนียม
ครับ
บ้านก็เลย มาเหยียบนวมเนียมนวมเนียม ก็เลยเลี้ยวไปมันสิไปได้บ่ก็เลยไปจ้างผู้ใหญ่แสง
ที่เพิ่นมาบอก
นั่น นั่น
ข้างพี่บ้านนี่
นั่น
ยามากบัด
แม่ตะเคียนตัว
ตะเกียบจะผมเพิ่นเด้อ
เออหาของเขาว่าได้
ชัดๆเลยเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จังซั่นละมีเท่านั้น
ครับ ก็คิดว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนไปเขาฝันทองบอกครับ
สิแม่นตัวเพิ่นเฮามาบอกเพิ่นอยู่เนาะ
อืมครับ
เออ
มาเว้ากับเพิ่นก่อนสิไปฝันแม่นบ่คะพ่อ
แม่น เออย่ำมื้อแลงมาพอมาตะเลียงข้วยก็เลยเขามานี่ละ
อืม
มาบอกมากล่าวเพิ่นเพิ่นเอาขึ้นพอดีเนี่ยโคขึ้นมัน
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นอยากขึ้นมาให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะ
เออ แม่น ถ้าขึ้นแตะสาหน่วยนี่ก็ ตะกี้มันมีแตะ นั่นนี่ เบิ่งก็เจ้าไงขึ้นไปหั่น
ครับ
ตาหน่วยนั่น บ้านนี้งัวควาย ย่ามแรงย่ามหยังมาตก มาอยู่นี่ละเอาขึ้นไปฮอดพูน
มีของโบราณนะสิบ่พ่อ
มี
อ๋อ
ของโบราณมี
ครับแสดงว่าเป็นดินแดนหมองนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่พ่อ
เออ กับว่าเฮากับว่ารู้จักว่ามันศักดิ์สิทธิ์แล้วเจ้าพ่อกับว่ารู้จักเนาะตะกี้ เออ
ครับ
มาอยู่นี่ พ่อกับว่านั่นคือกัน ว่ารู้จัก จ้างนี่ซื้อหน้าทงนี่เนาะ
ครับ
ซื้อหน้าทงนี่มันบ่มีมันทางมาแต่กินเป็นค่ำมันบ่ล่ะผู้ใดมาเหยียบมันสินวมเนียมนวมเนียม
ครับ
บ้านก็เลย มาเหยียบนวมเนียมนวมเนียม ก็เลยเลี้ยวไปมันสิไปได้บ่ก็เลยไปจ้างผู้ใหญ่แสง
ที่เพิ่นมาบอก
นั่น นั่น
ข้างพี่บ้านนี่
นั่น
เป็นจังได เป็นจังไดเบิกทรัพย์ ยามาบ่
ยามากบัด
แม่ตะเคียนตัว
เอา
ตะเกียบจะผมเพิ่นเด้อ
เออหาของเขาว่าได้
หามุมกล้องกันเด้อพี่น้อง ไปที่ได้นั่งเพื่อเขายังเห็น
เออ
ยาสินั่งบ่มีสาดบ่
เอาถาดมาถาดมาให้เพิ่นเนี่ย โอ้เอาถาดมาไป
อย่าดำมาทางนี้
เอาถาดมาให้เพิ่นไป
ยามายามา
ไปโอ้ยนั่น
ฟัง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 เด้
เออ
สาธุเด้อยาเด้อลูกหลานกะ
ออย่าแซวอย่าแซว
เออ
มาขอพรขอโชคลาภ
เอาถาดมา
เพิ่นขึ้นใหม่เนาะ
เงียบเงียบแม่เงียบเงียบฟังฟังก่อน ฟังก่อน เดี๋ยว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 ให้ย่า ค่อยถามค่อยถามค่อยถามฟังฟังก่อน
ยาเกลียดจังเนาะยาเนาะ
นิมนต์นิมนต์ นิมนต์ยาเอ้ย
ถามยาเนี่ยเด้อฟังฟัง มันยาใดปูใดเนาะครับ ยาใดเนาะครับ บอกลูกบอกหลานในเด้อคันบ่บอกบ่ฮู้จักดี
ยาบอกบ่ได้ก็ยกมือให้เด้อยาเด้อ
เจ้าของหน้าเพิ่นใส่เพิ่นมานิมนต์
นี่อีแม่
อันนี้
เพิ่นได้ไปเอาสัตว์
เอาสาดทุกคนย่างอยู่
ใจเย็นเด้อยาเด้อเพิ่นไปเอาศาสตร์ให้นั่งอยู่ยา อย่าเพิ่งเครียดเด้อยาเด้อ
นั่งอยู่กับนี่แหละมันค่อยแม่นกับผม
ขออนุญาตเด้อ
สาดนั่งกับนี่ละ
นั่งกับนี่ละ
อย่าตื่นอย่า
พี่น้องพี่สัตว์
ท่วง ลูกหลานอยากเห็นบารมี
ฟังฟัง
เอาวันนี้นั่งสัตว์ไม่แม่แต่เพี้ยนฟังวันนี้เอา นั่งสัตว์น้ำลูกน้ำหลานวันนี้เอา
แม่มนต์นะแม่ แม่นิมนต์นะแม่
เอาบ่จะกัน
แม่เข้าไปเนี่ยแม่ เดี๋ยวดำใช่แม่เข้าไปนิมนต์ แม่เข้าไปเลย นิมนต์ในนั่งเลย
ไม่เท่าอยู่ไสเนาะไม่เท่า
บ่แม่น
ฟังก่อนนั่นแม่บางยาเราเว้าหยัง
โอ้บ่เออเครียดงาเครียดว่าบ่ได้คำหมาคำพูเออบ่มาหอดเล่า โอ้ยงาเครียดแห้ง เออถ่ายรูปไปเบิ่งละงาเครียด
ขึ้นได้อยู่
โอ้ยก็บ่จักว่าเคี่ยวหมากินหมากินผู้เนาะงาก็ได้
ขึ้นแล้วล่ะยา
ฟังฟังฟัง
อามาผู้ก็คือบ่ดี
สีคำหมาคำพู
เอาไปเอามา
ยาจะกระยีจะมากระยีนะ
ไปเอามาได้บ่ยังน่ะขอเนาะ ขอคำหมาคำพูมา ถือไปไปเอามาให้
แต่คือว่าเจิญยาเนี่ย
เชิญยาเนี่ยเดี๋ยวนี้เด้เดี๋ยวเพิ่นได้หลายเพิ่นสิเชิญขึ้นมาดีแล้วบัดนี้
เดี๋ยวดำเจิญนะ
ว่าเจิญเนี่ย
เป็นท้องหวด เพิ่นมาเกี่ยวหมากเนาะแม่น่ะเป็นท้อง
จะมากระยีจะมาจะ
เพิ่นมาเกี่ยวจักเที่ย
แต่ก็ดำติดกันนะ ชัดๆเลยเนี่ย
ยาจูลีนะคะบักกินีกันนะ จับกล้องน้ำเพิ่นไปจับไว้ หลายองค์เลยเนี่ย
โอ้ยนี่บ่
ผู้ใดหลายเด็ดอยู่นี่
หลายจะหลาย
เอาผู้ใด
โอ้ย
มาจับกล้อง
บ่เชิญ
ยายนั่งมาเอากล้องมา เอา
เอากล่องน้ำเหล้า
นิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ
ยาจะไม่โศกลาบลูกหลานบ่ยามัน
เนียนเนียน
ลูกหลานให้เปิดแข้งนาอยู่บอกชัดๆในเด้อยาเด้อ
เลขหนึ่งบ่ยา
อยากกินน้ำแดง
น้ำแดง
แดงก็มีขวดแล้วแม่
เอาชัดๆเด้อยาเด้อ
ยาคือว่าจังไดเนาะเจ้าค่ะลูกหลานสิได้เอิ้นถึง โอ้ย
เด้จื้อเอาได้บ่เจ้าหั่น เออจื้อเอาบานนี้ซั่นละ
สังเกต
แม่แต่เม็ดทองมันสิเฮ็ดจังซี่
ครับเด้อ
เออ
แม่นบ่ค่ะ
เด้
เลขหยังแม่ 50เน้นๆบ่ยา
เอาชัดๆเด้อยา
0
หาครับหา
นานหาเนียนอยู่แล้ว
อยากได้ชุดยาบ่
อยากได้ชุดได้บาทนี่
ชุดงามๆ
คันบ่จังสิ สิบ่มีคนรู้จักแม่นบ่ล่ะ
เอาให้ตรงๆเด้อยาเด้อจังสิได้ชุด
อยากได้ชุด
ขอให้ ต่างๆ
บ่อึดดอกชุดเนาะ แต่ว่าบ่ ชุดบ่อึด
59
59
9 59
เก้า
9ต้น
เก้าเด้อพี่น้อง
59
900
ผ่านเพิ่น
590นะครับ
นี่สินะ
อ้าวยาฟ้อนลำบาก
ถือก็ถือเรื่องบาท นั่นเพิ่นฟ้อนนี่เพิ่นฟ้อนเพิ่นฟ้อนรถ
เป็นหยังน้อพี่น้องเบิ่งเอาได้ครับ
9 9
เพลงใด
9
เพลงใด
ยายา
เอานั่งลงนั่งลงกัน
เบาๆเด้อยาเด้อ
เอานั่งลงกันนั่งลงกันยาดมมีบ่เจ้ายาดมมาบ่
905
905นะครับ
เพลงใด
05
เอายาดม
905มันบ่ยา
สาธุเด้อยาเด้อถ้ายาจะให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกยาย้ำไม่จักรอบกันนะยา
ได้สุดเลย
เน้นไว้บ่ยาตัวนี้
ชื่อวางเด้
ตัวนี้
ขึ้นมาสองขวานนี่แม่ตะเพียน
50นะครับ
ชื่อวางใด
มือยาเด้อ
ชื่อว่าอันใด
ซื้อยาอย่างเนาะ
บอกลูกบอกหลานได้ชื่อว่าจังใดขึ้นมาสองขวานนี่อยากอยู่จักชื่อจักเสียง
รัตนาวดี
โอ้รัตนาวดี
จ้า
รัตยารัตนา
มันอยากได้ชุดสีใด
รัตนาวดี
ยา
มานี่มานี่มานี่มาผู้เดียวบ่คือมาสองคนสองคนมานี่ผู้หนึ่งซื้อวางได้อีก ผู้หนึ่งซื้อวางได้บอกคอยด้วยซื้อวางได้
แม่ย่าอุสาวดี
อุสา
ค่ะ
โอ้ยา ยาอยู่บ่โอ้แม่น
มันเป็นเอี้ยน้องกัน
เป็นพี่กับน้องกัน
รัตนาวดีกับอุสา
อุสาบ่
ผู้น้องไงสิเด้อ
ผู้น้องให้ตัวใดค่ะ
โอ้ผู้น้อง
2
โอ้อุสา
24
24
น้องให้24
ผู้นั้นล่ะ
อ๋อเพิ่นอยู่ในนี่บ่ค่ะ
อยู่ในนี้มาสองคน
อ๋อ ขอนี่
นี่แล้วออกนี่เนี่ยคุณ
ลูกหลานปึก
แต่นี้จะเพิ่นง่ายบ่
เด้อ
เนี่ยแม่แต่เพี้ยนพ้องอย่างนี้จะเพิ่นง่ายเพิ่น
อยากเห็นลายมือยาเด้อครับ
ยาแม่เจ้าค่ะ
มาด้วยอ่ะยังมาด้วยเหรอ
ยังบ่รวย
ลูกหลานนี่เป็นหนี้เป็นสินอยากปลดหนี้ธกส
เขียนได้บ่เขียนให้เพิ่นได้บ่โอ้บ่เฮ็ดให้แม่นอีหลีเพิ่นบ่เฮ็ดให้
ยังด้วยได้อยู่อ่ะ รวยอยู่
ให้รวยได้อยู่ให้รวยให้ได้อยู่
เพิ่นสิให้รวยได้
บ่เขียนก็รวยได้
สาธุเด้อยาเด้อ
บ่เฮ็ดเด้
คือบ่เฮ็ดแม่นะ
อันเฮ็ดให้เพิ่นเบาๆได้อเพิ่นจะเอาขึ้นมือนี้เฮ็ดให้เพิ่นเบาๆแก้ไปได้ง่ายๆเออได้ง่ายๆทีนี้จะเพิ่นง่ายบ่นี่ พี่ตูนเพิ่นมาตะกวงตะไก่พี่ตูนเพิ่น
สิออกจากร่างเพิ่นง่ายบ่แม่นบ่แม่
เออสิออกจากล่างเพิ่นง่ายบ่แม่แต่เพี้ยนท้องนี่
บ่ไหวเลย
ออกจากล่างเพิ่นง่ายบ่
ให้โชคแล้วก็
เจ้าเมย
เจ้าย่า
เพราะว่าฮะ
ย่าให้นักให้น่วงเด้อเจ้าค่ะ
เออพวกนี้จะ
ให้คืนเร็ว
ยาโตนี่บ่ครับยา
เพิ่นสิย้ำตัวเลขให้สักก่อน
เด้อเจ้าค่ะ
สิเขียนเลขให้เพิ่นว่าแม่ตะเคียนทอง
จ้านั่นละเพิ่นสิเอาปากกา
เนี่ยลูกหลาน
เขียนให้เพิ่นรู้บัดนี้
แม่ย่ารัตนาวดี คนงาม
อุสาติ
รัตนาวดี
กับอุตสา
กับอุตสา
แม่นางอุสา
มันมากับสองยานะ
นี่เราเป็นนางอุสา
เออแม่นเสียงใด
เอานิมนต์
เสียงใดหนีจากเพิ่นล่ะบ่
บ่จ้าเพิ่นยังมาไป
เดี๋ยวให้แม่ดำ
ไปแล้ว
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 รวมยาดมปะเจ้ายาดมมันนำปะยาดม
ยา
ไปแล้ว
รัตนา
กันก็เจ้าควันสิผู้เจ้าเอารถซื้อรถ
ยาอุตสานะครับ
ย่าอุตสา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนให้ด้วยครับเดี๋ยวเพิ่นสู้นิ้วให้นะครับ
เมื่อยแล้วเด้อยา
ทำดึงต้นไม้ออกมามันบังดึงต้นไม้ออกดึงต้นไม้
แขนเจ้ามาเขาดีให้ปวดเนี่ยเขาโดนนะเที่ยมโดนนะเที่ยมโดนอันนี้ทั้งเล่าใครอยู่นี้ไว้
ตอนนี้ยากไปแล้วนะครับ
เอาให้เบาๆเด้อขึ้นมักนุ่นนี่เด้อค่อยจะได้ขึ้น
เพิ่นเขียนมาแม่นี่
เมียนี่ปวดแขน
เอาพิมพ์บุญธรรมพิมพ์
ลงพิมพ์มาพร้อมเลย
รัตนวดีย่าอุตสานะครับ โอ้รัตนาวดีนะครับ โอ้ตาบดีครับ กับย่าอุตสานะครับย่าอุตสานะครับ